สวัสดีครับ ตามใจพีมครับ วันนี้
เจ็ดวันคุณนะครับ
ตามใจพีมพาทุกคนมาเที่ยวงาน
ลงมา
สตรีทฟู้ดนะครับผม ตอนนี้ก็พา หลานนะครับผมมาซื้อข้าวผัดกะเพรา นะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีของขายตามโซนเนาะ มีรถมีอะไรมานะครับผมคนเยอะมากนะครับผม
หัวเราะออกนะ นี่น้องเวลาน้าหัวเราะมองใหญ่เลยเราใส่อารมณ์ใส่ acting มือนะมือสองข้างนะขึ้นลงขึ้นลงนะลูกนะ
ไปเข้าไปสั่ง
ไม่น่ากลัว
นี่นะครับ ใครมาใครมาเที่ยว ตอนนี้ก็เป็นคิวสุดท้ายเนาะ ก็เดี๋ยวลองดู รอบต่อไปปีหน้าเนาะ
สวัสดีท่านผู้แจก และอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะมีการ แต่งโลโก้แจกลูกโป่งเป็นลูกหมีลูกแมวลูกเสือสิงกระทิงกระต่ายนะฮะมิกกี้เมาส์หัวใจ ดอกไม้มีดาบปืนทำได้หมด
มีหมดพี่
มีหมดเลยพบกับพิธีกรรูปหล่อของเราครับแจ็คสไปรูนะครับ และก็พิธีกรสาวสวยๆครับ ป้าลำไยนะ
โอ้โห
เอา
ไม่ใช่นะ
ลงไปด้วย
โอเคครับพี่สวัสดีครับครับ
ค่ะก็
สตูลสตรีทฟู้ด
สนุกไหมคะเมื่อ
สนุกไหมลูก
สนุกไหม เอ๊
อ่า
confirm จากน้องๆแล้วนะคะว่าสนุกมากๆนะคะ
ครับ คุณลุงก็บอกว่าจะเอาจะคัดเด็กไปอยู่ด้วยสักสามคนมีใครไปบ้างลูก
ไปไหมไปเล่นมายากลใครอยากไปบ้าง
ไปไหมไปไหม ไปไหม
โอ้เยอะแยะเลย
โอ้ เพียบเลยฮะ
ฮะ
ไว้กันลาว
บาวีบาวี
บอกว่าอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวเด็กถ่ายรูปไปนะ
อยู่ดูเราก่อน
เออมีมีค่ารถไหมมีค่ารถไหม
เนาะ
กองไฟครับทุกคน ร้อนมาก
อ่ะนะครับ
รบกวนเพิ่มเสียงเพิ่มเสียงฝั่งนี้ให้หน่อยนะครับเสียงยังเบาอยู่นะครับ
โอเคครับ ออซี่หนุ่มหน้ามนคนพัทลุงวันนี้มาโชว์ควงไฟให้เเราได้ดูกัน จิมมี่คู่หู เปลี่ยนเพลงครับไทยเดิมเลยครับพี่น้อง เครื่องเสียงรบกวนเปลี่ยนเพลงนิดนึง ไทยเดิม พี่โอครับไทยเดิมครับพี่โอ บรรยากาศในค่ำคืนนี้นะครับเรายกเกาะลีเป๊ะมาทั้งเกาะมาไว้ที่นี่แล้ว บรรยากาศอย่างนี้เกิดขึ้นที่ หาดพัทยานะฮะเกาะลีเป๊ะ ปกติทั้งคู่อยากควงอยู่ที่นู่น นี่ ลีลาทุกท่วงท่าฝึกมาอย่างดีฮะ ลูกๆหลานๆนะฮะดูได้ห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาดนะฮะ วันนี้เราพาถังดับเพลิงมาด้วย
ไก่บอนไอ้บอนชอนเหรอ
ถ้าเกิดว่าเกิดว่าเราไม่ได้จากงานนี้ไปเราฉลองไม่ได้เราอยากได้ทองเราต้องไปที่ไหน
สวยมากครับทุกคน
ห้างทองเขามี
ห้างทองเดอะวันโกทองดีสามมีห้าสาขาสาขาไหนบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะสาขา
มีอะไรน่าสนใจมั่งกวนายแนะนำหน่อยครับ
เซเว่นฉลุงทางไปละงู
ใครอยู่ใครอยู่ฉลุงนะครับ
แนะนำหน่อย
ก็มันมีก๋วยจั๊บอะไรพวกนี้ครับ
ก็ไปอุดหนุนได้ที่ฉลุง
ค่ะสาขาที่สองนะคะ
ก๋วยจั๊บอืม
ก๋วยจั๊บปลาเผา
สาขา ทางตายาย
ปลาเผ
ซูชิ
นั่นเองอยู่
าซูชิ
นะครับใครอยู่ที่ในตัวเมืองสตูลก็ได้ที่หัวหัว
อืม
น้ำปั่น
สะพานตายาย
น้ำปั่นน้ำปั่นก็มา
สาขาต่อไปเป็นสาขาแมคโครค่ะ
แมคโครนะครับก็
พวกหมึกพวกลูกชิ้นอะไรพวกนี้
ปั่นก็ไม่พออีกเหรอเมื่อ
ในเมืองเหมือนกัน
หมึกย่าง
ตอนบ่าย
นะครับ
สาขาที่สี่ค่ะ
เอาเอาอะไรดี <laughs>
สาขาหน้าโรง สูงตรงข้ามกับสำนักงานอิสลาม
หมึกย่าง
ครับผมก็ไปที่
อ่ะให้ลูกแนะนำนะเด็กหน่อยเดี๋ยวเด็กจะซื้อนั่นแหละอ่ะ สักอย่างหนึ่งอ่ะ
ผัดไทย
อยู่ไหนครับ
โรงเรียน
เบอร์มีข้าวข้าวหนูอยู่มีข้าวยำไก่แซ่บยังไม่หมดเลย
ครับ
ท่านใดนะคะอยู่หาในน่าสนใจทองนะคะไปกัน
ต้องพวกน้ำปั่นแล้ว
ที่ห้างทองวันโกทองดีสามซึ่งมีถึงห้าสาขาด้วยกันและวันนี้นำมาแจกให้กับเราเป็นรางวัล
น้ำปั่นเหรอ เอา
special หนึ่งรางวัลและทีมงานเราอีกสองรางวัลรวมแล้วสามรางวัลแต่ไม่หมดเท่านั้นเรายังมี
เอาชาเย็นแก้วหนึ่งครับ
ของดอง
voucher ค่ะ
เรายังมี gift voucher นะครับวันนี้ขอขอบคุณร้านบังฟานนะครับเป็นสปอนเซอร์ใจดีนะครับให้
ทะเลดองซีอิ๊วทะเล
gift voucher เรามา
ห้าร้อยบาท
จำนวนเงิน ห้าร้อย บาทเลยทีเดียว
ใช่ค่ะและในส่วนของทีมงานของเรานะคะ
นะครับผม
ก็ยังมี voucher ค่ะอีก ห้ารางวัลรางวัลละ
โอ้โห
สองร้อย ลาสุดยอดจริงๆนะคะ กล้ามเนื้อต้องแข็งแรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเท้าเป็นแขนเป็นหลังเป็นคอเป็นบ่าเป็นไหล่นะคะ ต้องแข็งแรงทุกสัดส่วนของร่างกาย ถึงจะมาโชว์แสดงพิเศษแบบนี้ให้พี่น้องประชาชนได้ชมกัน ความน่าหวาดเสียวแบบนี้นะคะ
Wait a minute now, wait a minute. You might just slap me, but don't punch me.
บอกเลยวันนี้มีไฮไลท์หลายจุดนะคะ เพราะฉะนั้นช่างภาพไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะคะ และย้ำนะคะจุดท้ายๆค่ะ เดี๋ยวพี่จิมมี่จะลงไปข้างล่าง แล้วก็ลงบริเวณที่เป็นข้างนะคะ แล้วพี่จิมมี่ก็จะขึ้นไปยืนอยู่บน ในส่วนของบันได เราก็จะมีไฮไลท์นะคะ โชว์กันแบบสุดยอด ส่วนพี่ออซซี่อยู่บนนี้นะคะ จะทำอะไรเราต้องดูกันนะคะ ช่วงท้ายๆมีไฮไลท์พิเศษค่ะ
คนที่ไม่กลัวความร้อนอ่ะ นั่นแหละแต่กลัวความ
ดูว่าง่ายนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ มันต้องใช้ความชำนาญแล้วก็ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าไฟจริงๆแล้วนะคะ นี่คือไฟจริงๆนะคะ การที่เรามาแสดงโชว์แบบนี้เหมือนเล่นกับไฟนะคะ เล่นกับความร้อน เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องมีความชำนาญค่ะ
ไม่โดนตัวฉัน
สวยสดงดงามและน่าหวาดเสียวนะคะ
เธออย่าเล่นสเลด
ขอเสียงปรบมือค่ะ ค่ะท่านใดนะคะที่ดูแล้วรักชอบพี่ออซซี่และพี่จิมมี่สามารถที่จะร่วมให้ทิปได้นะคะ ที่เป็นกล่องทิปบ็อกที่เป็นสีเขียวช่วงนะคะ พลาดไม่ได้เลยจริงๆค่ะ อย่ากระพริบตานะคะ เพราะคุณอาจจะพลาดช่วงเวลาที่หวาดเสียวที่น่าสนใจค่ะท่ามกลางความมืดมิดนะคะ ยังมีแสงสว่างจากการควงกระบองไฟของพี่ออซซี่และพี่จิมมี่ค่ะ
Clap your hands if you're ready for the beat drop. Clap your hands if you're ready for the bass drop.
ต้องใช้ความเร็วนะคะใน การแสดง
Clap your hands if you a crazy motherfucker.
นะคะ
Say clap your hands.
และใช้ ความชำนาญเฉพาะตัวด้วยค่ะ
Clap your hands if you're ready
การโชว์ช่วงในการโชว์ควงไฟนะคะในมือเดียวของพี่ออสซี่ค่ะ ลีลาร่ายรำกระบองไฟนะคะ ตามเสียงเพลงนะคะ เรามีกันทุกปีนะคะ และพี่จิมมี่นะคะ และพี่ออซซี่เนี่ยก็มีการพัฒนามีท่วงท่วงท่าลีลาเด็ดๆมาให้เราได้ทุกปีนะคะ รับชมกันแล้วอย่าลืมบอกต่อนะคะ ผ่านทาง Facebook นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมติดแฮชแท็กนะคะ Satun Seafood Festival ค่ะ สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง ขอเสียงปรบมือค่ะ ยังไม่จบนะคะ เรายังมีอีกนะคะ อีกหนึ่งจุดที่เล่นกินกันที่นี่นะคะ ลานวิวพอยต์ปากบาราแห่งนี้ โยนสูงเลยนะคะ ก้าวกับเท้าเห็นไหมคะ เป็นความชำนาญเฉพาะตัวจริงๆค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
Check. Is this thing on?
ผ่านป้ายขานะคะ ถ้าแบบนี้บอกเลยว่ายากมากๆนะคะ การที่จะทำวงล้อไฟนะคะ ให้ได้แบบ มีความสวยสดงดงาม ค่ะ พี่ออซซี่นะคะ ขอเสียงปรบมือให้พี่จิมมี่ค่ะ ต่อกันด้วยพี่ออซซี่นะคะ ลีลาไม่ธรรมดานะคะ นุ่มๆนะคะ แต่หนักหน่วงค่ะ การควงไฟของพี่ออซซี่ นี่ ขอเสียงปรบมือค่ะ นี่คือความแข็งแรงจริงๆนะคะ ของฟันของพี่ออซซี่นะคะ มันต้องใช้ฟันที่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าต้องข้ามนะคะในส่วนของกระบองไฟทั้งสองอันนะคะ เป็นวงล้อไฟนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่ออซซี่ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากฮะไม่ทำอะไร โดนรมไปด้วยไฟ เสียงดนตรียังยอมแพ้ฮะสำหรับการโชว์ชุดนี้ นี่ หวาดเสียวมาก วันนี้เราจะมาทำสาวน้อยเป็นไก่ย่างกัน นี่ ช่วยกันดึงหน่อยเร็ว ปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับไม่ต้องเอากลับแล้ว น้องจะทำยังไงต่อไป อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมานะฮะ นี่ปรบมือด้วยครับว้าว มันเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างของการแสดงนั้นอยู่ในการดูแลของ พี่ออซซี่และพี่เคมี่ เพราะฉะนั้นสบายใจได้
Just bounce to this.
เยี่ยมมากขอเสียงปรบมือให้กับสาวสวยด้วยครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะ มันไม่ได้มีทุกวัน โอกาสเข้ามาแล้ว นี่ลองเล่นกับไฟดูหน่อยไหมฮะ ช่วยกันดึงหน่อย ท่านสามารถสัมผัสถึงความตื่นเต้นและเร้าใจได้
โอ้ยยุง ยุงกัด
ให้ดีนะฮะ จับตาหมายถึงไม่ใช่เอามือจับที่ตานะฮะ ส่งไปยัง นี่ ว้าวว้าวว้าวสุดยอดมากเลยทีเดียว อย่าตกแล้วกัน เพลงมันมันครับอาการเลยพาไป พอดีลืมกินยาด้วย เอา นี่คือความสวยงามของท้องทะเลปากบาราสตูล นี่ มีภาพบันทึกภาพครับ ภาพอย่างนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็อีกหนึ่งปีข้างหน้า ที่มีหนึ่งครั้งเท่านั้น Satun Seafood Festival นะสตูลฟันแฟร์ ไปแล้ว เยี่ยมมากครับผมก็ได้ สำหรับคนโชว์
โอเค